สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกับครู Laksamee นะคะ ภาษาเยอรมันง่ายนิดเดียวกับครู Laksamee นะคะจำไว้ขึ้นใจเลยว่า ฉันรักภาษาเยอรมัน ฉันชอบภาษาเยอรมัน ถ้าจะเรียนภาษาอะไรต้องบอกรักภาษานั้นนะคะ แล้วก็ชอบภาษานั้น และเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ ส่วนใครที่สนใจหนังสือสามารถติดต่อมาได้เลยทั้งเล่มภาษาเยอรมันอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวครูลงไว้ให้นะคะมีแบบแจกเป็นแบบพิเศษด้วยนะคะ ค่าส่งเอง ค่าส่งจ่ายเองนะ ถ้าที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็เป็นของแบรนด์ Prinzessin นะคะ แล้วก็ทำบุญ ครูทำบุญด้วยนะคะ แล้วก็แบ่งปันด้วยเนาะ โอเค ขายด้วยแล้วก็แบ่งปันด้วย ถ้าใครแบบว่าไว้ใจนะคะ เชื่อใจก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ มีหนังสือหลายเล่มมากๆเลยนะคะ โอเค เราเรียนเรื่องประโยคนี้ว่า ฉันต้องการยาแก้หวัด เอาคำง่ายๆก่อน Ich brauche etwas gegen eine Erkältung. คำที่สองนะคะ ฉันต้องการยาแก้ไอ Ich brauche etwas gegen Husten. โอเค ฉันต้องการยาแก้ท้องเสีย Ich brauche etwas gegen Durchfall. เอาแค่สามประโยคนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเรียนใหม่ เดี๋ยวครูต้องออกไปทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวครูมาใหม่นะคะ เดี๋ยวมาสอนใหม่ โอเค เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ อย่าบูลลี่กันนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน พูดได้แค่ไหนก็แค่นั้น ไม่ต้องอะไรมาก จงแฮปปี้นะคะ เซโรโทนินก็คือแฮปปี้กับสิ่งที่มีอยู่แล้วปัจจุบันเนี่ย ตื่นมาสดชื่นหรืออะไรเงี้ย ออกซิโตซินก็คือความผูกพัน ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น เราอย่าไปอันนี้กับคนอื่นนะ ต้องแบบเมตตาเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โดพามีนก็คือความสำเร็จนะคะ ที่เราแบบมาทำเสร็จแป๊บเดียวความสำเร็จยิ่งใหญ่ แต่เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่สิ่งสำคัญก็คือเซโรโทนิน ออกซิโตซินอะไรเงี้ยสำคัญมากๆนะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ใครอยากขอความช่วยเหลือเรื่องอะไรนะคะ ลองติดต่อเข้ามาถามได้นะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ถ้าช่วยได้ก็ช่วยนะคะ เดี๋ยวจะมีเงื่อนไขอะไรเงี้ยต่างๆให้ในการช่วยเหลือนะคะ โอเค บ๊ายบาย Have a good day ค่ะ